บันตอน
ปีสองอ๋อ
ปี 2เหรอ
ปีสอง
ค่ะ
รุ่น88ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
พี่รุ่น58ครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วเรียนเอกอะไรครับเนี่ย
พยาบาลค่ะ
พยาบาล
พยาบาล ครั้งแรกที่พี่ได้เจอพยาบาลที่แม่โจ้เห็นแต่รูปเห็นแต่ข้อความใน Facebook เรียน
ระวังรถค่ะ
ไม่เป็นไรเรามีพยาบาลกลัวอะไร
<laughs>
<laughs> เรียนพยาบาลที่นี่เป็นยังไงมั่ง
ดีอยู่ค่ะ
สนุกดีค่ะ
สนุกไหมแล้วปีหนึ่งปีสองนี่ตอนนี้ปีสองใช่ไหม
ใช่
เขาให้ทำอะไรบ้างกับพยาบาล
ตอนนี้รอเรียนปฏิบัติการค่ะรอเปิดเทอมยังไม่เปิดเทอม
ยังไม่เปิดเทอมนะแล้ว
ช่วงนี้ก็ช่วยรับน้องไปก่อน
ฉีดยายังฉีดยาเป็นยัง
เดี๋ยวรอเทอมสอง
ยังรอ
ค่ะ
รอเรียนหัตถการ
แล้วมาเรียนพยาบาลเนี่ยเขาปีหนึ่งเนี่ยเรียนทฤษฎีอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ปฏิบัติยังไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เรียนหลักสูตรกี่ปีเอ่ย
4 ปีค่ะ
สี่
4 ปีพยาบาลหมดเลย3 คน
ค่ะ
จบแล้วเนี่ยคิดว่ายังไงถ้าจบเรียนจบพยาบาลจะไปทำงานที่ไหนคิดว่ายัง
อ๋อเขามี MOU กับโรงพยาบาลแต่ถ้าใครจะไปโรงพยาบาล